งามบ่พี่น้องบัดนี้ งามคักแต่กอนี่แหม เห็ดหูหนู เห็ดเลย ป๊าดพี่น้องเป็นสันเป็นสันอยู่บ่ไง แม่นเห็ดอีหยังนี่แหม ป้าอยู่อันเดี๋ยวเห็นเมื่อกี้นี่ช่อนี่ นึกว่าเป็นเห็ดนางรมโอ้ยดีใจอย่างคักพี่น้องเขามาเบิ่งไกลๆมันบ่แม่นนี่นี่ นะบ่แม่นเห็ดนางรมจ้ะ มันเห็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ปืด เห็ดบ่เคยเก็บกับสิบ่เก็บเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยเก็บดอกเห็ดอันนี้จ้ะ แต่ว่าก็รีวิวให้เบิ่งเทียมี FC อันรู้จักเนาะจ้ะ คล้ายๆเห็ดเข็มเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเห็ดขอนขาวเห็ดเข็มขาวไหม นั่น ป๊าด ถ้าพออันเห็ดนางรมแบบนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาต่อเดียว <laughs> หล่นตะกร้าพุ่นแล้วจ้านะ ไปต่อจ้ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุมสุขคน โอ้ยพี่น้องว้าย มาเด้อพี่น้อง FC เก็บเห็ดนำกัน จ้ะ ใส่ควัน ดอก มาเด้อพี่น้อง FC เก็บเห็ดนำกัน มื้อนี้พาพี่น้อง FC เข้าป่าเห็ดอีกแล้วจ้ามาพอแล้วเห็ดหูหนูค่ะพี่น้อง โอ้เห็ดหูหนูเป็นน้ำแข็งคือเก่าแล้วจ้า อากาศหนาวเย็นนะพี่น้องเนาะ อากาศติดลบจ้าเยอรมันจ้าพี่น้อง มี FC หลายท่านมาอันถามมาเนาะอันป้าอยู่ ทางใดเก็บเห็ด ป่าเยอรมันเด้อพี่น้องเด้อเขตเฮสเซนเด้อจ้ะมี FC ทางอันอยู่เยอรมันคือกันนี่แหละเพิ่นถามมาเนาะจ้ะ อุ้ยเย็นมือค่ะพี่น้อง หาเก็บเห็ดอันฤดูหนาวพี่น้องเห็ดหูหนูเห็ดนางรมนี่แหละจ้าป้าดมัน ปืดๆ ดอกใหญ่ๆโอ้ยอยากพอยังงามจังซี่เด้อเนาะพี่น้องเต็มขอนเห็นไหม จั่งสิเก็บม่วน ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อสิได้เห็ดหยังแหน่จ้ะ พุ่นน่ะดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย ดอกเล็กๆจ้ะ โอ้ยพี่น้อง เพิ่งเข้าป่ามานี่ค่ะพี่น้องนี่เพิ่งเข้าป่ามาจ้ะ โอ้หาหม้องตั้งตะกร้า ป๊าดพี่น้องเอ้ย ได้บ่ จั่งซี้ก็เฒ่าแล้วล่ะจ้ะ โอ้ยหนาวหลายจนมือเป็นน้ำแข็งแล้วพี่น้อง หนาวอากาศติดลบคือเก่าล่ะจ้ะ โอ้ดอกเล็กๆหลายอยู่พี่น้องพุ่นน่ะกำลังขึ้น ป๊าด มันหลายอยู่ข้างล่างบัดนี้พี่น้องเปิด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ป๊าดดอกนี่ เห็นบ่จ้ะเบิ่งใกล้ๆ โอ้ โอ้ยก้มเอาพี่น้องเอ้ย เก็บยากอยู่ขวัญ โอ้ยพี่น้องมือสิเป็นน้ำแข็งแล้ว ปืด ซ่อนบ่พี่น้อง ซ่อนนำป้ายุบ่ ปืดปืด มาพ้อเห็ดหูหนูหม่องนี้แหมพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ตัวดอกนี่ อันนี้เฒ่าแล้วจ้านี่ ป้าด มีแต่ดอกยังไง ซ่อนมาจ้ะ
สวัสดีครับ มาเก็บเห็ดครับ
พ้อไป Hab schon gefunden.
Nein, alles kaputt.
เออ พ้อแล้วแต่ว่าอันเฒ่าแล้วพะนะพี่น้อง
Ist das kaputt oder
ไปละลุงจอด ป้าด ต้นไม้ต้นนี้แหมพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆอีกแล้ว ป่านี่เพิ่งมาครั้งแรกนะ ใส่ลุงจอด พี่ฟ้ามาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ชวนมาแต่เช้าๆ หนาวโพด <laughs> หนาวแฮง มาแต่เช้าบ่ได้จ้ะพี่น้อง โอ้ย แล้วพี่น้องเบิ่งเนี่ย นั่น เฒ่าแล้ว โอ้ย อีหยังแทะบุญนะจ๊ะ โอ้ย เฒ่าแล้วจ้ะ พุ่น สงสัยสิเป็นฮอยทากค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่จ้ะ มีแต่ฮอยทาก อันนี้ก็ทากแทะแล้วจ้ะ บ่เอานะจ๊ะเนาะ ปล่อยไว้ ให้เขาเป็นเชื้อ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ มาจอบเรื่อยๆจังซี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเขาก็ออกอีก เพราะว่าเขาให้อากาศนั่นก็นี่ก็ เฒ่าแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าตอนสรุปสิได้หลายปานใดค่ะพี่น้อง มื้อนี้เก็บเห็ดสิหมานปานใด เห็ดก็บ่ค่อยออกแล้วค่ะพี่น้อง พุ้น ต้นไม้ตายก็หลายหลาย เบิ่งพุ้นจ้ะ แต่ว่าบ่มีเห็ด โอ้ย น่าสิมีเห็ดจักอันนั่นจักต้นนะ ปาดพี่น้องเอ้ย แถวซ้ายหลายอยู่พี่น้องเบิ่งนะ เนี่ยเก็บเลยเก็บเลย เดี๋ยวให้ชมก่อนสิเก็บเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันแบบนี้บ่ค่อยพอเด้พี่น้องเอ้ย เต็มต้นเลย เก็บเลยบัดนี้ เก็บใส่ตะกร้าเลยตะกร้ากระตัง อยู่ข้างล่างนี่แหละจ้ะ นี่ตะกร้าพี่น้อง มื้อนี้มานเห็ดหูหนูจ้ะ เปิดทางนี้นะพี่น้อง มานเห็ดแห้ง เห็ดแห้งเก็บเลย แห้งแล้วก็บ่เป็นหยังจ้ะ ปื๊ดพี่น้อง เนี่ย ดอกเล็กๆน้อยๆก็น่าขึ้นพี่น้องเลย สละอันลวงเมื่อกี้ นี่ มาเห็ดหูหนูพี่น้องนี่ มาเห็ดหูหนูมาเนี่ย เห็ดนางรมก็ได้ เดินจนเมื่อยเดินจนเหงื่อแตกเลยพี่น้อง เขาป่าใหม่ๆหนาวหนาวอัน เก็บเห็ดมือก็เป็นน้ำแข็ง โอ้ยเดินไปเดินมาเหี่ยสัตว์เลยบัดนี้ อ่อนแห้ง เหี่ยแดดเลยบัดนี้จนได้นั่งพักเลยบัดนี้ <laughs> ผู้พามาหาเห็ดเดินจนเมื่อยพี่น้อง เดินจนเมื่อยอีหลีดิพี่น้องเดิน หาเห็ดนะ เห็ดเดี๋ยวนี้ก็หายากเนาะจ้ะเนาะ อยากพา มาเก็บ เห็ดให้พี่น้อง FC ชมนะคะพี่น้องแล้วมันม้วนนำนะคะพี่น้องเลยเก็บเห็ด เก็บเลยพี่น้อง แดดออกเห็ดเขาก็เริ่มละลายแล้วจ้ะ เริ่มละลายแล้ว ว้าว ดอกนี้ไหม โอ้ อ่อนซ้อนนะพี่น้อง อยู่เมืองนอกเก็บเห็ดเป็นน้ำแข็ง <laughs> เก็บเห็ดหน้าหนาวจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย น้ำแข็ง มาพ้อเห็ดนางรมอยู่แต่ว่าเฒ่าหมดแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งขอนไม้ใหญ่ๆนี่จ้ะ ยาวยาวขอนไม้พุ้น ยาวไปพุ้นพี่น้อง ขอนไม้ ต้นไม้ อ่อนซ้อนต้นไม้นะพี่น้อง เผาถ่านได้ตั้งเยอะเด้จ้ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 กอนี่เบิ่ง งามบ่พี่น้องบัดนี้ งามคักแท้กอนี่แหม เห็ดหูหนู เห็ดเลย โอ้ย โอ้ เห็ดดอกใหญ่ดอกงามงามพี่น้อง แต่ว่าเก็บยาก เอาไว้ เห็ดเป็นน้ำแข็งแล้วเขาเป็นสั้นๆไหมจ๊ะ มันสิงัดเป็นกอได้บ่ โอ้ บ่ได้ สิงัดเป็นกอคือเห็ดนางรม บ่ได้พี่น้อง โอ้ย งาม เห็ดกอนี่ งามอีหลี ดอกใหญ่อ่อนๆ มึงเนี่ย อ่ะ พี่น้องเอ้ย เป็นน้ำแข็ง อ่ะ มีอีกบ่ทาง โอ้ย พี่ดอกหนึ่ง นี่ หมานคักเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ นี่เห็ดอันนี้จะเป็นหลายคักพี่น้องนี่เห็ดอันนี้ นี่ สีดำสีอันส้มสีเหลืองไหมพี่น้อง เป็นสันเป็นสันอยู่มันซ่อนแห้งเห็ดอันนี้หลายคัก หาลังอันขอนนี่งามงามงามอีหลีเดิพี่น้องเหลืองเต็มอยู่ ป๊าดดอกดี ดอกนี้ยางงามเลย ใหญ่ๆสวยๆ ว้า สองดอกนี่งามพี่น้อง
Oh, das sieht sich schon weit, ne?
โอ้ อยากหัวสักเป็น หมองนี้เป็นไอ้บวกนะพี่น้อง โอ้เอาหลุดจำ เมืองหัวนะพี่น้องเอ้ย ปานหูสร้างอรรถเห็ดหูหนู เดี๋ยวยังน้อยก็สิเข้าบ้านแล้วล่ะจ้ะ Den Beet, guck mal. โอ้ยจะแม่นงามป่าไม้แถวนี้พี่น้องเบิ่งโล่งโล่ง อัน เครือน้ำก็บ่มีพี่น้อง ป่าแถวนี้สะอาดสะอาด บัดนี้ไปสิไปขึ้นรถแล้วล่ะค่ะพี่น้องพอแล้ว เดินเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยอีหลี มาเก็บเห็ดบ่แม่นว่าพอเอาพอเอาเด้อจ้ะต้องเดินหาเนาะ เดินไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะคะ รถก็จอดอยู่ข้างหน้าพุ่นนะจ้ะ พอดีมาสรุปเห็ดกันจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดว่าได้หลายปานใดนะจ้ะไปเก็บเห็ดมื้อนี้อู้หมานเห็ด เนี่ยหมานเห็ด หูหนูจ้ะพี่น้องเห็ดก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ว่าไง หนาวคักส่ำใดจ้ะพี่น้อง เห็ดขึ้นตามธรรมชาติจ้าซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา เบียร์ ไปเก็บเห็ดมื้อนี้ว่าสิบ่หมานปานนี้ที่พี่น้องเอ้ยหมานคักเลย ไปป่าใหม่จ้ะนี่เห็ดอิโนกิได้นิดเดียว ว่าแม่นสิพ้ออีกบ่พ้อเดินหาตั้งไอ้นั่นเลยจ้ะหลายป่าอยู่ทั้งหาเห็ดนางรมทั้งหาเห็ดหูหนูเห็ดไอ้อิโนกิละจ้ะเนาะแต่ว่าหมานตั้งแต่เห็ดหูหนูบ่พ้อเห็ดนางรมเลยจ้ะพ้ออยู่แต่ว่าเขาเฒ่าแล้วเขาอันเน่าหมดแล้วค่ะพี่น้องเห็ดหูหนูนี่ป้ายุก็สิเอามาตากแห้งเด้อจ้ะนี่เอามาตากแห้งเนาะจ้ะตากแห้งไว้ถ้ากินนานๆนะคะพี่น้องเห็ดอันนี้เฮาไว้นานเป็นปีได้พุ่นละจ้ะเนาะเพราะว่าไอ้เดี๋ยวก็หมดฤดูเห็ดหูหนูแล้วเนาะจ้ะเห็ดอันนี้เขาสิออกตั้งแต่ฤดูหนาวเนาะจ้ะเนาะอ่อนซ้อนเห็ดก็ยังเป็นน้ำแข็ง <laughs> มื้อใดก็เก็บแต่เห็ดน้ำแข็งเนาะพี่น้องเนาะอากาศหนาวติดลบเยอรมันจ้ะมี FC ถามมาป้ายุอยู่ทางใดเก็บเห็ดคือมีเห็ดให้เก็บป้ายุอยู่เขตเฮสเซินเด้อจ้ะเด้อเขตเฮสเซินอยู่เมืองดีบัวใกล้ๆกับตามสตัดจ้ะน้ำแข็งมึงพี่น้องเอ้ยจ้ะเนาะเดี๋ยวให้น้ำแข็งละลายเดี๋ยวป้ายุก็สิเอาไปล้างเนาะจ้ะล้างแล้วก็สิเอาไปตากแห้งนั่นละจ้ะเนาะตากแห้งแล้วก็สิใส่ขวดโหลไว้เนาะจ้ะโอ้ยพุ่นน่ะนี่ก็เป็นน้ำแข็งนะพี่น้องนี่เก็บเห็ดน้ำแข็งม้วนม้วนไปค่ะพี่น้องเสียงน้ำแข็งแตกโป๊ะโป๊ะนะจ๊ะเห็ดอันนี้น้ำแข็งจับเขาก็บ่อันเน่าหรอกค่ะพี่น้องนี่ดอกน้อยๆนี่น้ำแข็งละลายเขาก็โตขึ้นมาคือเก่าเก็บเห็ดมื้อนี้หมานแต่เห็ดหูหนูค่ะพี่น้องจ้ะหมานคือเก่าเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปอยู่ให้น้ำแข็งละลายก่อนยังสิเอาไปล้างเนาะจ้ะล้างแล้วก็สิเอาไปตากไปผึ่งนั่นล่ะจ้ะเนาะตากไว้ถ้ากินนานๆนั่นล่ะจ้ะมาฮอดเฮือนแล้วก็เลยมาสรุปเห็ดให้ FC ชมเนาะจ้ะเนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอนเด้อพี่น้องเด้อป้ายุขอบคุณ FC หลายๆเด้อจ้ะเด้อทั้ง FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์นะคะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าบรรยากาศมื้อนี้อันพี่น้องเอ้ยแดดเราก็บดแล้วล่ะจ้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้บ้านป้ายุก็สิ5 โมงแลงแล้วจ้าเนาะ